สวัสดีครับไปไหนดี
ไปเที่ยวน้ำตก
เฮ้ยน้ำตกที่ไหน
ไปสวนน้ำสวนน้ำ
ไม่ใช่นะครับวันนี้ไปไหนดีนะครับเราจะ one day trip นะครับ เราจะไปเล่นน้ำนะครับคลายร้อนกันที่แก่งกระจาน ไปเปล่า
ไป ไป
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคงั้นเราไปกันดีกว่าครับ เราก็ใกล้จะถึงแก่งกระจานแล้วนะครับ แต่ก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับขอ ลงมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ สั่งอะไรกันหรือยัง เราแวะกินเตี๋ยวกันก่อนไม่ต้องถาม
เอาพ่อเป็นไร
พอเอาบะหมี่
น้ำน้ำน้ำ
ถ้วยเล็กใช่ไหม
ใช่
อาหารน้ำ
แห้งหรือน้ำ
แห้ง
แห้งสอง
สี่
แห้งสี่
แคบหมู
แคบหมูอยู่นู่น
ไม่ไอ้นี่ไงกากหมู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 สอง
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นหน้าตาก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับ ชามละสิบบาทก๋วยเตี๋ยวเรือ
พี่ขอน้ำตาลหน่อย
จัดเต็มมากนะครับวันนี้ คนละ สองถึงสาม ถ้วยกันเลย
อ๋อ
ยี่กินหมดเปล่า หลังจากที่อิ่มท้องกันแล้ว
เออเออ
เราก็ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปไหนอีก
ไม่ที่กินกินกาแฟ
เดี๋ยวเราจะ ไปกินกาแฟนะครับ
มีอาหารปลาด้ว
โอเคไปไปกันดีกว่า
ย
ครับนี่เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ผมนะครับเวลามาแก่งกระจานนะครับก็ต้องแวะทุกครั้งนะครับนั่นก็คือร้านกาแฟแกร่งนะครับ อ่าเป็นร้านที่ อยู่ในวัดแก่งกระจานนะครับเข้ามาทางวัดได้เลยนะครับก็จะเจอร้านกาแฟเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศร้านนะครับ บรรยากาศร้านนะครับเปิดมาก็เจอเจดีกันเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องงงนะครับไม่ต้องงง ร้านนี้นะครับชื่อร้านแกร่งนะครับเป็นร้านกาแฟนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ตั้งอยู่ที่วัดแก่งกระจานเลยนะครับนี่ฮะ จะพาไปชมนะครับ นะฮะ ทางลงนะครับทางลงก็นี่เลยตามนี้เลยครับ จริงๆร้านนี้นะครับ กาแฟเขาอร่อยนะ จริงๆเดี๋ยว ต้องเล่าประวัตินิดหนึ่ง จริงๆแล้วตัวผมเองนะครับก็เป็นคนดื่มกาแฟ ปกติทั่วๆไปนะครับนั่นก็คือกาแฟลาเต้นะครับ เป็นกาแฟลาเต้นะครับกินทั่วไปนะครับจนมาได้พบร้านนี้นะครับเจ้าของร้านเขาแนะนำดีมาก แนะนำว่าพี่ลองเปิดใจกับกาแฟคั่วอ่อนดูไหม นะครับโดยปกติผมกินลาเต้นะเป็นกาแฟคั่วเข้ม นะครับ เขาก็จัดคั่วอ่อนมาให้ผมดื่ม ซึ่งผมดื่มแล้วว้าวมาก ตั้งแต่วันนั้นนะครับก็สามปีน่าจะได้ ผมก็ดื่มกาแฟคั่วอ่อนอเมริกาโน่เป็นคั่วอ่อนมาตลอด นะครับเพราะร้านนี้เลยครับกาแฟแกร่ง ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศร้านกาแฟแกร่ง เราเป็นเคาน์เตอร์จริงๆก็ ไม่ได้มานานพอสมควรแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นร้านที่แนะนำในเรื่องของกาแฟนะครับส่วนตัวผมเองก็ได้ทำกาแฟกินเองเลยไม่ค่อยมาร้านเท่าไหร่แต่ถ้าแวะมาแกล่งเมื่อไหร่นะครับต้องมานะครับ บรรยากาศร้านก็จะมีสวนเอ่อมีบ่อปลานะครับเด็กๆก็สามารถให้อาหารปลาได้นะครับ โอเคครับหลังจากที่ ดื่มกาแฟเติมพลังกันอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยนะครับเราก็จะตรงไปที่
ไปไหนคะ
ไปไหน
ส่วนน้
ไม่ใช่สวนน้ำ เขาเรียกว่ารีสอร์ทอ่าเฟื่องฟ้ารีสอร์ท เราจะไปเล่นน้ำกันนะครับโอเคไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับเฟื่องฟ้าแสงมณีรีสอร์ทนะครับ ก็มาเพื่อให้เด็กๆได้เล่นน้ำกันนะครับ
ำพ่อไปเล่นสไลเดอร์นะ
เออไปดิ ค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรลูก โอ้นะครับก็เด็กๆสนุกสนานนะครับก็มาเล่นกันวันนี้คนเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆนะครับเนื่องจากว่า เป็นวันหยุดนะครับ เสาร์แล้วก็จันทร์นะครับติดต่อกัน คนก็เลยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ คลายร้อนนะครับเล่นคลายร้อนนะครับ นี่ก็จะเป็น แม่น้ำเพชรนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมีชาวต่างชาติด้วยนะครับที่เขาเหมารถกันมานะครับก็มาที่ เฟื่องฟ้าแสงมณีรีสอร์ทนะครับส่วนตัว ผมนั้นก็ พาเด็กๆนะครับมาเล่นน้ำ กันสนุกสนุกนะครับ
มันไม่ค่อยไหลนะ มันไม่ค่อยลื่น
ชูชีพไหมลูก ถ้าชูชีพมันติดมันจะไม่ลื่น
รีสอร์ท ที่ไม่ใช่เพื่อฟ้า
ไม่ต้องถอดหรอกแต่ว่า
ไม่ได้
ดึงขึ้นหน่อยเวลาเล่นอ่ะ
ที่นี่นะครับ คนของเราเยอะอยู่แล้วนะครับ กรุณานะครับกลับรีสอร์ทท่านด่วนนะครับ ถ้าใครรู้นะครับว่าไม่ใช่รีสอร์ทนะครับ
เออ แม่ไปสั่งอะไรกินไว้ก็ได้สั่งของสั่งข้าวสั่งอะไรไว้
ท่านอย่าชุลมุนนะครับ
พ่อหนูไปเล่นดิ
อะไรนะ ได้ลูกได้ได้ได้
พ่อเขาปิดน้ำแล้ว
เออเมื่อกี้พ่อจะเข้าไปอุโมงค์เขาปิดน้ำพอดี ไหนน้องน้องน้องไอ น้องไอบ๊ายบายหน่อย เอ้ ไปไปไหน เออ ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำว่ายน้ำ เอากระโดดเร็ว หนึ่งสอง น้องเอ๋ยไปไหนอะ อ๋อไปนู่นแล้ว เล่นเลยลูกเล่นเลย นะครับวันนี้ก็สรุปทริปนะครับ เราก็มา เล่นน้ำกันนะครับที่แก่งกระจานนะครับ รีสอร์ทชื่อว่า เฟื่องฟ้าแสงมณีรีสอร์ทนะครับ ก็ เนื่องจากว่าเรามีธุระต่อนะครับก็ ไม่ได้อยู่จนเย็นนะครับก็เล่นกันประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับก็สรุปง่ายๆนะครับเด็กๆสนุกสนานนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดยาวนะครับคืออาทิตย์กับจันทร์นะครับคนเยอะมากแนะนำนะครับถ้า จะมาจริงๆแนะนำให้เป็นวันธรรมดานะครับที่ไม่หยุดติดต่อกันหรือเสาร์อาทิตย์ผมก็ว่าน่าจะเยอะนะ นะครับแต่ก็เฉลี่ยกันนะครับก็ต่างคนก็ต่างมาสนุกนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละคนนะครับ ก็วันนี้จบทริปนะครับ one day trip กับ ไปไหนดีทริปหน้านะครับไปไหนดีจะไปที่ไหนอีกนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ
ไปไหน กดติดตาม
กดติดตามนะครับกดรับชมนะครับกด กดไลค์กดแชร์ก็ได้หมดเลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับวันนี้กลับบ้านกันแล้ว